حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الناس أوصيكم وإياي بالتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. لقد قال الله تبارك وتعالى في كتاب الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
ศรัทธาชนที่รักยิ่งทั้งหลายครับ คำว่ามุสลิมคำว่าอิสลามนั้น ไม่ได้เป็นแค่คำพูดปากเปล่าที่บอกว่าผมเป็นมุสลิม คำว่ามุสลิมคำว่าอิสลามไม่ได้เป็นแค่ตัวอักษรที่เขียนไว้บนหน้าบัตรประชาชน แต่คำว่าอิสลามคำว่ามุสลิม คือการที่บ่าวคนหนึ่งยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือการที่บ่าวคนหนึ่งยอมอยู่ในกฎเกณฑ์ที่พระองค์อัลลอฮ์นั้นขีดไว้ให้โดยที่มีความพอใจและไม่ฝ่าฝืน นี่แหละครับคือคำว่ามุสลิม หลายๆครั้ง ในชีวิตในดุนยาในโลกทุกวันนี้เราจะได้ยินคนที่อ้างตัวบอกว่าเป็นมุสลิมแต่การกระทำของเขานั้นมันสวนทางตรงกันข้ามกับคำพูดที่เขานั้นพูดออกมา ยกตัวอย่างง่ายๆหากมีมุสลิมะท่านหนึ่ง ออกไปนอกบ้านโดยที่เขานั้นไม่ใส่ผ้าคลุมผม แล้วมีคนถามว่าเธอศาสนาอะไรถามว่าเขากล้าตอบไหมครับว่าเขาเป็นมุสลิม แน่นอนครับ เขาไม่กล้าตอบ เพราะสัญลักษณ์ของคำว่ามุสลิมะอย่างแรกที่ใครก็ตามที่นึกถึงคำนี้จะนึกขึ้นมาเลยคือผ้าคลุมผม แต่ออกไปนอกบ้านเขาไม่คลุมมัน แล้วแบบนี้เขาหวังว่าเขาจะได้เข้าสู่สวงสวรรค์ของพระองค์อัลลอฮ์ เขาบอกว่าอยากจะเข้านะสวรรค์เนี่ยอยากได้นะความเมตตาจากพระองค์อัลลอฮ์ แต่สิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์สั่งอย่างฮิญาบเขายังไม่กล้าใส่มันออกไปข้างนอกเลยแล้วเขาจะหวังอะไรกับสวงสวรรค์ของพระองค์อัลลอฮ์ ผู้ชายคนหนึ่งนุ่งสั้นแต่งตัวไม่เรียบร้อยสักลายหรือหมกมุ่นอยู่กับเพลง หมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่เป็นฝ่าฝืนต่อพระองค์อัลลอฮ์แล้วเขาบอกว่าอยากเข้าสวรรค์อยากเข้าสวรรค์แต่เขาไม่ละทิ้งสิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์เกลียดเลยแถมจะเข้าหาสิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์เกลียดด้วยซ้ำคุณค่าของชีวิตครับพี่น้อง มันขึ้นอยู่กับว่าเราเอาตัวของเรา ไปผูกไว้กับอะไร ถ้าเราเอาตัวของเราไปผูกไว้กับสิ่งที่มีค่าเรามีค่า ถ้าเราเอาตัวของเราไปผูกกับสิ่งที่ไร้ค่าเราไร้ค่า ไร้ค่าคืออะไรครับพี่น้องท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า อัดดุนยามัลอูนะ ดุนยาทั้งหมดเลยถูกสาปแช่ง ไม่ใช่แค่บางส่วนไม่ใช่แค่อย่างงู้นไม่ใช่แค่อย่างนี้แต่ทั้งหมดเลยถูกสาปแช่ง แปลว่าดุนยามันไม่มีความดีครับ ดุนยามันก็เป็นแค่ทางผ่านที่เราจะมาอยู่ยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติเรากำลังจะบินไปประเทศหนึ่ง แล้วเราไปทรานสิตที่ประเทศหนึ่งนั่นแหละครับคือดุนยาของเราเราจะอยู่ตรงนั้นแป๊บหนึ่งกี่นานกี่เท่าไม่รู้ แต่สักวันหนึ่งเราก็ต้องไปต่อเพราะเป้าหมายที่แท้จริงของเรามันคือโลกหน้าครับพี่น้องไม่ใช่โลกนี้ คนใครก็ตามที่หมกมุ่นอยู่กับดุนยาเหมือนเขาตบไฟเลี้ยวซ้าย ยิ่งไปทางซ้ายมากเท่าไหร่ก็ยิ่งออกห่างจากทางขวามากเท่านั้น ยิ่งเข้าหาดุนยามากเท่าไหร่ยิ่งออกห่างจากอาคิเราะห์มากเท่านั้น ยิ่งเข้าหาชัยฏอนมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งออกห่างจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากเท่านั้น มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าครับที่หลายๆคนวันนี้บอกว่าผมเป็นมุสลิมผมเป็นมุสลิมแต่การกระทำของเขานั้น มันไม่ใช่คำว่ามุสลิมเลยแม้แต่นิดเดียว พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักยิ่งครับ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูลิมะตะกูลูนะมาลาตัฟอะลูน ศรัทธาชนทั้งหลาย เหตุใดพวกเจ้าจึงพูดในสิ่งที่พวกเจ้าไม่ได้กระทำ พูดในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ทำบอกบอกออกไปข้างนอกผมละหมาดนะผมถือศีลอดนะผมจ่ายซะกาตนะผมทำนู่นทำนี่อ่านกุรอาน ไปพูดคุยโมโอ้อวดไว้ตั้งเยอะตั้งแยะกลับมาที่บ้านกุรอานของเขาขึ้นฝุ่นเกาะ เพราะไม่เคยจับมาอ่านพรมละหมาดของเขาพับไว้อย่างนั้นไม่เคยเอามาปูละหมาด มันเป็นสิ่งที่น่าเศร้าครับกะบุรมักตันอินดัลลอฮ์อันตะกูลูมาลาตัฟอาลูนเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจมากๆนะที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พวกเจ้าพูดในสิ่งที่พวกเจ้าไม่ได้ทำ มันเท่ากับการโกหกครับ หนึ่งในลักษณะของมุนาฟิกเมื่อเขาพูดเขาโกหก แล้วคำว่ามุนาฟิกมันหนักครับพี่น้องที่รักยิ่ง บาปที่หนักที่สุด คือชิริกบาปที่หนักกว่านั้นเป็นสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคืออะไรครับมุนาฟิกคือคนที่อ้างตัวว่าเราเนี่ยเป็นมุสลิม แต่หัวใจของเขามันกลับกอกพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไงครับบัชชิริลมุนาฟิกีนอันนะละฮุมอาซาบันอาลีมา แจ้งข่าวดีกับบรรดามุนาฟิกทั้งหลาย บอกข่าวดีเขาเลยข่าวดีของไอ้พวกมุนาฟิกคืออะไรในวันกิยามะห์เขาจะถูกลงโทษอย่างเจ็บแสบอินนัลมุนาฟิกีนฟิดดัรกิลอัสฟลิมินันนาร์ แท้จริงบรรดามุนาฟิกทั้งหลายนั้น อยู่ในนรกชั้นที่ต่ำที่สุด ขอพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักษาเราทุกคน ปกป้องเราทุกคนให้พ้นจากการเป็นมุนาฟิก เช่นการละหมาดครับ วะอิซากอมูอิลัสศอลากอมูกุซาลาเป็นเรื่องที่เห็นได้ง่ายมากๆในสังคมมุสลิมของเรา คนคนหนึ่งลุกขึ้นมาละหมาดเนี่ย ไม่ได้ละหมาดเพื่ออัลลอฮ์เลย ละหมาดแบบไก่จิกละหมาดแบบเร็วๆแต่พอมีคนเดินเข้ามาละหมาดแบบตะวาฎอมากละหมาดแบบคุชัวมาก ละหมาดแบบอยากให้คนอื่นเห็นว่าคนเนี้ยเคร่งนะคนนี้มีศาสนานะคนนี้อามานดีนะนี่แหละครับมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามันเป็นเรื่องที่น่ากลัว พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักยิ่งครับ คนคนหนึ่งที่บอกว่าเราเป็นมุสลิม แต่เขาคดโกงคนอื่น เขาทำให้คนอื่นเดือดร้อน เขาเอาเปรียบผู้อื่นเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าหายนะ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าไงครับวัยลุลลิลมุตัฟฟิฟีน ความหายนะประสบแก่ใครก็ตามที่คดโกง วันนี้เราร่วมธุรกิจกับคนคนหนึ่งเรากินส่วนแบ่งเขาเรากินมากกว่าเขาเราโกงเขา ความวินาศความพินาศความวิบัติจะมาประสบกับเรา วันนี้เราได้ตังมามากขนาดไหนก็ตามเราควรจะทำให้มันถูกต้องทำให้มันเต็มที่ถูกไหมครับแต่เราทำแค่นิดเดียว ได้มาล้านบาททำแค่บาทเดียวเงี้ยครับพี่น้อง เป็นเรื่องน่าเศร้ามันเป็นเรื่องที่เราทุกคนต้องระวัง เพราะไม่อย่างนั้นพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้แล้วครับว่าถ้ามีพฤติกรรมแบบนี้นะ ความพินาศจะมาประสบ และหลากหลายคนคนที่เขารู้แล้วคนที่เขามีความรู้มากมายมหาศาลเนี่ย สุดท้ายเขาไม่ทำในสิ่งที่เขารู้นี่แหละครับเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุด พระองค์อัลลอฮฺอาจจะยกโทษให้กับคนที่ไม่รู้ แต่กับคนที่รู้ทั้งรู้ว่ามันผิดรู้ทั้งรู้ว่าสิ่งนี้พระองค์อัลลอฮฺไม่ชอบสิ่งนี้พระองค์อัลลอฮฺสั่งห้ามแต่เขาก็ทำมันลงไปด้วยกับหัวใจที่รักมัน คนที่รู้แล้วทำรู้ว่ามันผิดแต่ยังทำ พระองค์อัลลอฮฺ จะลงโทษเขาครับ เขาจะเข้านรกก่อนคนที่กราบไหว้รูปปั้นห้าร้อยปี ฆอยริลเมาดูบิอะลัยฮิมวะลัดฎอลีน ตรงนี้หมายถึงยิวไงครับพี่น้องยิวมันรู้ครับว่าอันนี้ผิดยิวมันรู้ครับว่าอันนี้ไม่ชอบ แต่มันก็ยังทำ แต่ทุกวันนี้มุสลิมเราหลายคน กลับไปเลียนแบบ ยิวกลับไปเลียนแบบ สิ่งที่มันทำให้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโกรธกริ้วแล้วก็มีหัวใจที่รักใคร่ไปกับมันพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักยิ่งครับ ความตักวายำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่เอามาเล่นๆอีหม่านของผู้ศรัทธามีขึ้นมีลง ขึ้นด้วยกับการเชื่อฟังต่อพระองค์อัลลอฮ์ลงด้วยกับการฝ่าฝืนต่อพระองค์หลายๆครั้งเราจะสังเกตตัวเองครับหลายๆครั้งที่เราเนี่ยไม่อยากละหมาดหลายๆครั้งที่เราไม่อยากอ่านกุรอานที่เราอยากฝ่าฝืนพระองค์เนี่ย เพราะช่วงนั้นแหละครับอีหม่านตก ช่วงนั้นเราตรวจสอบตัวเองมากแค่ไหนเราดูตัวเองมากแค่ไหนว่าตัวเอง เอาตัวไปหมกมุ่นอยู่กับอะไรมากขนาดไหน คนคนหนึ่งเอาหัวใจไปหมกมุ่นอยู่กับเพลงหัวใจเขาถูกปิดครับ หัวใจเขาถูกปิด เขาเลยไม่อยากจะทำอิบาดะห์เขายังไม่อยากจะทำอะไร แทนที่จะเอากุรอานไปให้เขาฟังมีเคสหนึ่งที่คนคนหนึ่งกำลังจะตายแล้วเนี่ยเขาบอกว่าช่วยเปิดเพลงให้ผมทีเปิดเพลงให้ผมทีผมอยากฟังเพลงอยากฟังเพลงมาก อยากฟังเพลง ทีนี้เชคเนี่ยเข้าไปหาแล้วก็บอกว่า นี่นะเชคก็ซื้อกุรอานคนซื้อแผ่นซีดีที่เป็นกุรอานไปเปิดให้เขาเขาร้องไม่เอาปิดมันทิ้งปิดมันทิ้งเขาไม่ต้องการกุรอานเขาไม่ต้องการเสียงไม่ต้องการคำพูดของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาต้องการคำพูดที่น่ารังเกียจของชัยฏอนคือเพลง สุดท้ายเขาตายยังไงรู้ไหมครับพี่น้อง เขาตายในขณะที่เขาฟังเพลงนั่นแหละครับ เขาตายในขณะที่เขาอยู่ในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโกรธถามว่ามันเป็นสิ่งที่ดีกับตัวเราหรือเปล่า มันจะดีกว่าไหมถ้าเราตายในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารัก มันจะดีกว่าไหมถ้าเราตายในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าสิ่งนี้มันคือสิ่งที่ดีถ้าท่านมีได้เข้าสวรรค์ถ้าท่านมีรอดนรก มันจะเป็นสิ่งที่ดีกว่าไหม และใครก็ตามนะครับ ที่คดโกง ที่โกงตาชั่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าไงครับมันคอชฟะไลซะมินนา ใครก็ตามที่คดโกงเนี่ย ไม่ใช่พวกของเรา ยังไงครับพี่น้องถ้าไม่ใช่พวกของท่านนบีแล้วเป็นพวกของใครครับ เราเป็นอุมมะห์ของใครเราเป็นอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราต้องเป็นพวกของท่าน แต่ในวันนี้พวกท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้ไม่ใช่พวกของเขาไม่ใช่พวกของท่านนบี และในวันกิยามะห์เราจะอยู่ยังไงครับพี่น้อง ในวันกิยามะห์เนี่ยเขาเขาจะแห่กันไปดื่มน้ำ จากบ่อน้ำของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วคนที่ไม่ใช่พวกของท่านนบีล่ะคนที่พวกนบีบอกไม่ใช่อุมมะห์ของฉันไม่ใช่พวกของฉันเขาไม่ได้ดื่มเราจะเจ็บใจขนาดไหนครับพี่น้อง ตอนนี้ยังมีเวลาตอนนี้ยังทันอะไรก็ตามที่มันผิดพลาดมาแล้วในชีวิตทั้งทั้งที่ผ่านมาทั้งหมดเตาบัตยังทันครับพี่น้อง ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานู ตูบูอิลัลลอฮ์เตาบะตันนะซูฮา ศรัทธาชนทั้งหลาย จงกลับเนื้อกลับตัวต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการกลับเนื้อที่แท้จริงด้วยกับหัวใจที่อยากกลับเนื้อกลับตัวจริงๆตอนนี้บาปอะไรก็ตามที่เรายังทิ้งมันไม่ได้ บาปอะไรก็ตามที่เราไม่สามารถจะหลีกห่างออกมันได้ เชื่อเถอะครับถ้าเราทิ้งมันได้เมื่อไหร่มันจะเป็นสิ่งที่ดีกับเรา ถ้าเราตายขณะที่เรานั้นทิ้งกับบาปมันจะเป็นหนทางที่จะพาเราไปสู่สวรรค์และทำให้เรารอดพ้นจากไฟนรก แต่ถ้าเรายังทิ้งมันไม่ได้และนับต่อจากนี้ห้าวินาทีเราตายวัลลอฮุอะลัม มันจะเป็นหนทางที่ทำให้เราลงนรกและรอดพ้นจากสวรรค์ เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่หลายๆคนชอบที่จะเข้าหานรกมากกว่าสวรรค์ชอบที่จะเข้าหาสิ่งที่แย่มากกว่าสิ่งที่ดีแล้วกรอบที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตีไว้ให้เราครับพี่น้อง มันเป็นสิ่งที่ครบเครื่องแล้วมันครบหมดแล้วกับการใช้ชีวิตในดุนยาและอาคิเราะห์ด้วยแต่หลายคนไม่พอใจ เนี่ยพระองค์อัลลอฮ์บอกให้คุมผมใช่ไหมก็จะไปทำอะไรให้มันดูสวยไปทำให้มันมี มีความสวยงามไประยิบระยับ พระองค์อัลลอฮ์บอกให้แต่งตัวให้มิดชิดก็จะมีสีสันฉูดฉาดขึ้นมาให้มันดึงดูดสายตาเพราะมันไม่พอ คือถ้าคนคนหนึ่งได้ภูเขาทองลูกหนึ่งแล้วแน่นอนว่าเขาอยากได้ภูเขาทองอีกลูกหนึ่ง ถ้าคนคนหนึ่งได้ทรัพย์สินทั้งหมดบนโลกนี้แล้วเขาก็อยากได้ทรัพย์สินของดาวอังคารด้วย เขาอยากได้อยากได้ขึ้นอีกอยากได้ขึ้นอีกอยากได้ขึ้นอีกนี่คือสันดานดิบของมนุษย์ ฉะนั้นถ้าเราออกห่างจากสิ่งพวกนี้ได้ยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆมันจะเป็นสิ่งที่กระชากตัวของเราเอาไว้พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักยิ่งทุกท่านครับ วันนี้มุสลิมคำว่าอิสลามคำว่าศรัทธาคำว่าอีหม่าน ไม่ได้อยู่แค่ลมปาก ไม่ได้อยู่แค่การโพสต์โดยที่ไม่มีหัวใจอิคลาส ไม่ได้อยู่แค่การไปคุยโมโอ้อวด แต่มันอยู่ที่หัวใจของเราว่าเรานั้นกลัวต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากขนาดไหนการกระทำของเรานั้นมันออกมามากขนาดไหน มันทำเพื่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงหรือเปล่า สังคมไม่ได้ต้องการแค่คนที่พูดดีอย่างเดียวแต่ต้องการคนที่กล้าที่จะทำในอิบาดะห์ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกล้าที่จะยืนหยัดต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องรังเกียจในสิ่งที่ผิด เราประชาชาติของเราประเสริฐกว่าประชาชาติอื่นเพราะอะไรครับ กุงตุมคอยรออุมมะตินอุคริญัตลินนัสเราในประชาชาติเป็นประชาชาติที่ประเสริฐที่สุดยะมูรูนบิลมารูฟยันเฮานะอานิลมุนกัรเพราะเราสั่งใช้ในความดีและห้ามปรามจากความชั่ว พวกยิวเนี่ยมันสั่งใช้ในความชั่วและมันห้ามปรามจากความดีตอนนี้เรามีทีเด็ดเรามีโบนัสเรามีผลงานชิ้นโบแดงของเราแล้ว รักษามันให้ดีที่สุดเพราะเราไม่รู้เลยว่าหลังจากนี้อีกห้าวินาทีเราจะมีชีวิตอยู่อีกหรือเปล่า พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักยิ่งครับ ถ้าเกิดว่าเรารักอัลลอฮ์จริงเรารักศาสนาจริงรักอิสลามจริง เราก็อย่าเป็นมุสลิมแค่ในบัตรประชาชน ออกบ้านคลุมผมครับ แต่งตัวเรียบร้อยแต่งตัวมิดชิดละหมาดให้ครบห้าเวลา มันจะเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ว่าหัวใจของเรานั้น อยู่กับพระองค์อัลลอฮ์อยู่กับศาสนาและในอนาคตในวันอาคิเราะห์ เราจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุดและเป็นคนที่มีความสุขมีความที่เป็นที่มีความสบาย และเป็นคนที่ไม่เสียใจกับสิ่งที่เรานั้นทำมาอะกูลุกอลีฮาดาวะสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัม ฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาฮิกะซีรอนกะมาอะมัรอัชฮะดุอัล